ครับสวัสดีครับพบกับเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะครับผม วันนี้ก็พาพี่เป๊ปซี่มาที่บรรยากาศนี้ครับผม สวยๆครับ action ดีๆ action หน่อยบนสูง ขาลังขาลัง บนสูงยกมือด้วย ยกมือด้วย บนสูงดีๆบนสูง สูง มาเปิดคลิปที่นี่เลยนะครับวันนี้ อ่ะมานี่มา มาแล้วมา กินหญ้าเฉย มาวันนี้จะพาไปหาน้องยอดทองครับวันนี้น้องยอดทองก็ มาเยี่ยมนะครับผมมาถึงนี่นะมาเล่น น้องยอดทองก็มาเดินเล่นนะครับผม พีซีกินหญ้าใหญ่เลยนะครับผม นายบนสูง ตาหวานหน่อย บนสูงบน ตาหวานดีๆบนสูงบนตาหวานตาหวานดีๆตาหวานดีๆบนสูง ตาหวาน ไหนไหนอยู่ไหน ไหนตาหวานไหนไหนไหน ไหนไหนไหนตาหวานน่ะ แบบซี่ไหนตาหวานไหนไหนไหน ไหนอ้อนก่อนอ้อนก่อน อ้อนก่อนเร็วบนสูง บน อ้อนก่อน อ้อนก่อน เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูอีกเชือกนะครับที่ ทำตาหวานได้นะครับผม โอ้ยานี่อร่อยนะครับนี่ มานี่ เดี๋ยวพาไปหาน้องยอดทอง มา มาละมา ไป มานี่แบบสี นี่ครับน้องยอดทองครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ มา มาตัว ไหนน้องยอดทองตาหวานให้ดูหน่อยน้องยอดทอง
สูงบนนะตะวันนะสูง
เอา
ตะวัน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 ก่อนตะวันตรงไงตะวันตะวัน
เอานี่ฮะ
ตะวันเนาะสูงตะวันตะวัน ตะวันเนาะ ตะวันตะวันตะวันตรงไงตะวันตะวันอ่ะ
ตะวัน ตาหวานน้องยอดทองตาหวาน
ตื่นเต้นตื่นเต้น
น้องยอดทองกลัวครับพี่เป๊ปซี่ครับ พี่เป๊ปซี่ จับสูงเกินครับแล้วน้องกลัวนะครับก็เลยไม่กล้ากลับพริบตาเลยนะครับ
สูงตะวันเลยตะวันตะวันก่อนตะวันตะวันตะวันไงสูงบนสูงตะวันตะวันตะวันเนาะตะวันตะวันอ่ะตะวันอ่ะตะวัน
เดินถอย ตะวัน ดูพี่เป๊ปซี่ก็ไปทุบหลัง
ตะวันเนาะ ตะวันตะวัน
น้องอย่างนี้นะครับนี่แล้วน้องจะกล้าเลยครับนี่ ไหนตะวันหน่อยตะวันหน่อยตะวัน ตะวันหน่อย ตะวันหน่อย
ยอดทองนะตอนนี้
ตาหวานน้อย
กลัวกลัว
น้องกลัวนะครับผมน้องกลัวพี่
ออกมาอีกแล้วครับ
น้องกลัวพี่เป๊ปซี่นะครับผม
ออกมาอีกแล้วครับขาที่5นะออกมาอีกแล้ว
นี่ครับบรรยากาศนะครับนู่นครับบ้านเราอยู่นู่นนะครับผม มาเป๊ปซี่มา
นี่ครับ ไปทุกอย่างเลยครับพลายเป๊ปซี่นะครับ ได้ทุก
เป๊ปซี่ก็หอมน้องใหญ่เลยนะครับ
แต่พี่ยอดของเราได้ดูเก็บทรงเลยลูกดูถอยก้นให้เขาอีก พี่ยอดเราไปเก็บทรงแล้วพี่ยอดเรา ถอยแล้วถอย
เอาเป๊ปซี่บนสูงเลยบนสูงย่ำขาหน่อยเร็วย่ำหน่อยเร็วย่ำย่ำดีๆย่ำขาหน่อยขาเดี๋ยวจะให้น้องยอดทองย่ำให้ดูนะครับย่ำขาดีๆมวยเดินหน้าไปมา มาบนสูง บนเอาขา ขาย่ำขา ย่ำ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 ดีๆย่ำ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 ดีๆย่ำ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 
สับขาดิ
น้องยอดทอง ทอง ลวนเลยนะครับน้องยอดทองเจอพี่เป๊ปซี่เข้าไปลวนเลยน้องยอดทอง เตะปิกาจูตัวเองทำไมครับน้องยอดทอง
สับขา
เดี๋ยวให้น้องยอดทองย่ำให้ดูหน่อยพี่เป๊ปซี่มาตรงนี้พี่เป๊ปซี่มา
เดินมา
อย่าไปเอาอย่าไปใกล้น้องเดี๋ยวน้องตื่นเต้นน้องกลัวน้องลืมหมดเลย
สับขาเต้นเร็ว
สับขาหน่อยเร็วสับขาหน่อย
สับขายังไงไอ้บอเป็นสับขาลูกพี่เอ้ยดูครับทำอะไรครับดู
ก็เดี๋ยววันที่1นะครับผมจะชวนน้องยอดทองมาเล่นที่บ้านพี่เป๊ปซี่นะเป็นวันครบรอบที่พี่เป๊ปซี่เข้าโครงการได้นะครับผมก็จะพาน้องยอดทองมากิน
ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่โล
มากินนะครับผม ยอดทองโชว์ให้ดูหน่อยสักท่าเลยยอดทองเลย เป๊ปซี่หันหัวมานี่
ไก่พี่ยอดเลยนะครับพี่เป๊ปซี่ครับ
เอาตีนไก่ให้พี่ยอดดูหน่อยขาลังนั่งลง บนสูงขาลังนั่งลงบนสูงบน บน อ่ะขายกขาดีๆอ่ะตีนไก่หน่อยเลยยกหัวด้วยหัวยกหัวด้วยตีนไก่ด้วยยก ยกหัวด้วยยกหัวยกหัวด้วยยกหัวยกยกหัวยกดีๆยกดีๆยกยกหัวดีๆยกยกหัวยกหัวยกหัว มากันเพลงไม่มีเพลงพีเอฟซีเต้น ไม่ออกเลยครับเราจะทำยังไงดีนอกเลยนะครับพีเอฟซีอ่านไม่ออกเลย ไหนยอดทองตีนไก่ให้ดูหน่อย
ยอดทองยังไอ้ก็ไอ้วิชากันครับ ดูเข้าสมองก่อน
ตาหวานถนัดตาหวานทางนา
ลงมาตะวันเนาะตะวันตะวันตะวันอะตะวันอะเคาะแล้วตะวันตะวันตะวันเนาะ
ไหนตาหวานหน่อยเร็ว
ตะวันตะวัน
ตะวัน
ตะวันตะวัน
ถนัดซ้ายนะครับนี่มองดูแล้ว
เคาะดิตะวันนี่สูง ตะวันเนาะตะวัน
เป๊ปซี่
เป็นยังไงเยอะ
เอ๊ะจะมาขึ้นน้องทำไมอีกด้วย เอ้าพี่เป๊ปซี่ของเราก็จะขึ้น
เจ้าผู้บ่าว
โอ้ไม่รู้ผู้ชายผู้หญิงเลยพี่เป๊ปซี่นี่ ไปแล้วครับ
โอ้ยสูงมาตะวันก่อนตะวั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 น
อันนี้ก็พาพี่เป๊ปซี่นะครับมาเล่นนะครับผม
ตะวันเนาะ ตะวันตะวัน ตะวันเนาะตะวันตะวัน
ก็เห็นน้องยอดทองพอดีนะครับผมก็เลย
ตะวัน ตะวันเนาะ
มาเล่นกับน้องนะครับผม
ตะวันดิตะวัน
เป๊ปซี่มานี่ ไปถูอีกแล้ว
ถอยมาถอย
มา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  มา
ยอดสับสนนะครับ
มา มา
มา
ขาหลังนะเร็วยกขาหลัง ขาหลังมวยเดินหน้าไป ขาหลังขาหลังยกขาหลังเดินไป ขาหลังมวยไม่เอาลุกขึ้นเป๊ปซี่ลุกขึ้นเป๊ปซี่ลุกขึ้นลุกเฮือเดินหน้าไป
พี่
เดินขาหลัง
สับสนนะครับสับสน
เบนขาหลังเดินมวยมวยเบนมวยโอ้เป๊ปซี่สับสนแล้ว
สับสนเลยนะครับพี่เป๊ปซี่นะครับสับสน
ขาหลัง ยกขาหลังขาหลัง ขาหลังเดินไม่เดินขาหลัง
ทำไม่ถูก
ขาหลังนี่เดินหน้าไป
สับสน
เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าเป๊ปซี่เดินหน้าขาหลังยกขาหลัง
ตอนนี้พี่เป๊ปซี่เราเครื่องรวนเราเครื่องรวน
ขาหลังยกขาหลังอ่ะขาหลังอ่ะลืมแล้วโอ้อักลัวอักลัวมามามา
ครับตอนนี้เครื่องรวน
เครื่องรวนครับต้องจูนก่อนครับพี่เป๊ปซี่ขาหลังนี่ขาหลังนี่ขาหลังนี่ ขาหลังนี่นี่ขาหลังนี่ยกนี่ขาหลังนี่
จะตีนไก่อย่างเดียวนะครับให้ยกขาหลังนี่ตีนไก่อย่างเดียวเลย
โว้ย ขาหลังยกอ่ะเดินเดินไป เฮ้ย เดินไป เฮ้ยเอ้ย โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว เป๊ปซี่ไม่ไหวนะครับผม ก็หา ของกินอีกแล้วครับ
ครับ
ตามเคยครับผม
เดี๋ยวเราขออนุญาตพาพี่ยอดเข้าบ้านแล้วนะครับก็เจอกันใหม่นะครับแม่ๆนะครับ EP หน้านะครับหรือพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะครับสวัสดีทุกท่านครับพี่ยอดมาเริ่มปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อนจับลง จับลง จับลง
บรรยากาศยามเย็นนะครับผม
จับลงสวัสดีครับแม่ๆสวัสดีครับเร็วขอเสียงด้วย
ก็มากับน้องยอดทองครับ
เสียงเร็ว
นี่ครับน้องยอดทองครับ
ตะวันด้วยตะวันตะวันถูกบนตะวันตะวัน ตะวันเลยตะวัน ตะวันเลยตะวันตะวัน ตะวันเลยตะวัน สวัสดีครับ
แวะเล็มหญ้าก่อนเข้าบ้านนะครับ
ถอยเลยถอย นาดิกลวกเลยสะดถอยมา
<laughs>
สูงบนตะวันเลยตะวันสูง สูงมาตะวัน ตะวันเลยตะวันนี่สูงสูงสูงดิตะวันเลย ตะวันเลย
น้องยอดทอง
ตะวันนี่ตะวันตะวัน
เดี๋ยวน้องยอดทองครับอยู่ข้างหลังนะครับ
มาเป็นตะวันสูง สูงตะวันนี่
นะยำขาไหมยำขาไหม
ตะวันเนาะสูงสูงตะวันเนาะตะวันสูง
น้องยอดทองทำตาหวานนะครับ ส่วนพี่เป๊ปซี่ไม่สนใจแล้วครับกินอย่างเดียวแล้วครับผม <coughs> ส่วนพี่เป๊ปซี่นั้นกินลูกเดียวเลยนะครับ
มาเป็นนะ
ชอบท่าที่น้องยอดทองย่ำเท้านะครับน่ารักดีนะครับผม น้องยอดทอง
ลง
โอ้โอ้โอ้น้องยอดทองโชว์แล้วนะครับผม
ลงด้วยดูกลาง ตะวัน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  ตะวัน ตะวันดิสูงมายกขา ยกขาสูงยกขาตะวันเนาะตะวัน ตะวันเนาะพร้อมไหมตะวันไหม
พี่น้องลวนครับ น้องลวนน้องเจอพี่เป๊ปซี่อยู่ใกล้พี่เป๊ปซี่เกินน้องเลยลวนไหนลองย่ำขาให้ดูหน่อยเร็วไม่เคยเห็นนานแล้ว
ถอยมาถอย
น่ารักนะครับเวลาน้องยอดทองย่ำขานี่
มาถอยเร็ว มาเวลาสูงมาสับขา
ก็เป็นสไตล์ของน้องนะครับก็คือความสามารถพิเศษของน้องนะครับที่ย่ำขา
ขาเต้นดิ สับขาดิ สับขา สับไป ไม่เอาไม่เอาสับขาเร็วมาเป็นมา ยกไปยิงอ่ะสับขาสับขา สับดิ สับไป
นี่ครับทำนี่ครับน่ารักนะครับก็คือเป็นสไตล์ของน้องยอดทองครับ
สับไป สับดิ สับไป สับขา สับไปสับดิ
นี่ครับ
สับไป
ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของตัวเขานะครับผม
เจาะเจาะสับไป สับไป เจาะเจาะ
คือเป็นเอกลักษณ์นะครับ
เอา
เหมือนกับพี่เป๊ปซี่นะครับย่ำขา ก็เป็นเอกลักษณ์ไปอีกแบบนะครับผม เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างนี้นะครับผมความน่ารักก็อยู่ในตัวของเขาเองอย่างนี้นะครับ เหมือนกับเราสั่งเขาให้เขาเต้นอย่างนี้ครับคือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเขาก็มองดูแล้วก็จะน่ารักเป็นพิเศษนะครับผม วันนี้ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้มีน้องยอดทองนะครับมาคู่กับพี่เป๊ปซี่นะครับผม
แนบลง
น้องยอดทองจะโชว์อีกสักท่าสิครับ
แนบลง ยกขา action นิ่งนี่ นิ่ง นิ่ง
นี่น้องยอดทอง action นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะครับผม
ยกขาสูง
รักคิดถึงห่วงใยครับผมสวัสดีครับ